สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง Trump Think Like a Billionaire นะคะ คิดอย่างเศรษฐีพันล้าน แม้คุณจะยังไม่ใช่ก็ตามนะคะ ก็เขียนโดยโดนัลด์ เจ ทรัมป์และเมเรดิธ แม็กไอเวอร์นะคะ แปลโดยอมรรัตน์ศรีสุรินทร์ค่ะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับความสำเร็จอสังหาริมทรัพย์และการใช้ชีวิต เจาะตัวตนและแนวคิดของประธานาธิบดีอเมริกาคนที่ 45 ในยุคโชติช่วงที่สุด อันนี้น่าจะพิมพ์มาตั้งแต่รอบก่อนนะค่ะ ของนามีบุ๊กนะ 245 บาทนะคะ ค่ะ ก็ครั้งก่อนหมอโออ่านเรื่องนี้ไป The Art of the Deal นะ ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องนี้แทนนะคะ ก็สรุปมา คือจริงๆแล้วหนังสือเนี่ยอ่านไม่ยากนะ แป๊บเดียวก็จบละนะ แต่พอมาสรุป โอ้โห ต้องมีจดเอาไว้เยอะแยะเลยนะ ก็คือเขาเป็นคนที่หมอโอก็คือชื่นชมนะว่าเขาเก่งนะ แม้ว่าเขาจะชอบทำตัวให้มันปั่นป่วนอะไรเงี้ย หมอโอมันเป็นสีสันนะค่ะ ตัวจริงอ่ะคือรู้สึกว่าเขาเก่งมากนะคะ ค่ะ ก็มันจะแต่ละเรื่องมันจะเป็นเรื่องสั้นๆนะ แล้วก็เป็นบทบทไปก็จะมีเขาเรียกอะไร บทนั้นนิดบทนี้หน่อยที่สรุปได้นะคะ เขาบอกว่าโชคของคุณย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอ คุณต้องทำงานหนักเพื่อให้โชคของคุณเปลี่ยน และจงอ่านหน้าถัดไปเพื่อคุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณจะเปลี่ยนโชคของตัวเองได้อย่างไร จงอย่าถามหาคำตอบที่คุณควรจะเป็นผู้ตอบจากใครๆ เศรษฐีพันล้านมักจะคิดอะไรเอง หยุดเพื่อตรวจสอบตนเองและตรวจสอบแรงจูงใจของตนในแต่ละก้าวของชีวิตนะทรัมป์นี่เกิดปี 1946 จนถึงตอนนี้ก็จะประมาณ 79 ปีนะคะ ค่ะ แล้วก็เฟร็ดทรัมป์คือพ่อของเขาเป็นคนสอนว่าจงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำให้ทะลุปลุโปร่งนะคะ แล้วก็จงอย่าทึกทักเองว่าคุณจะต้องยอมจำนนกับเส้นทางที่ผ่านมาของคุณนะ ในส่วนของวิธีคิดนะคะ ทรัมป์เขาก็จะบอกว่าอย่าหยุดพักร้อน แล้วก็มีสมาธิสั้น คือให้ทุกอย่างต้องรวบรัดเพื่อที่ว่าจะได้ทำงานได้มากขึ้น แล้วก็อย่านอนมากเกินกว่าที่ร่างกายคุณต้องการ อย่าพึ่งพาเทคโนโลยี หากคุณมีเรื่องสำคัญที่จะพูดก็จงสบตาเขาแล้วพูดออกไปนะคะ 5 คิดถึงตัวคุณเองว่าเป็นกองทัพที่มีคุณเพียงคนเดียว คุณเป็นทั้งแม่ทัพและพลทหาร คุณจะต้องวางแผนและดำเนินการตามแผนของคุณเพียงลำพัง 6 คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบหากผู้อื่นประเมินคุณต่ำกว่าความเป็นจริง 7 ความสำเร็จย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ 8 การมีเพื่อนฝูงอยู่เคียงข้างย่อมเป็นเรื่องดี แต่การมีญาติพี่น้องอยู่เคียงข้างย่อมดีกว่า 9 จงปฏิบัติต่อการตัดสินใจทุกครั้งให้เหมือนการปฏิบัติต่อคู่รัก 10 จงเป็นคนสนใจใคร่รู้ แล้วก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์เขาบอกการเลือกทำเลนะคะคุณต้องเชื่อมั่นในทำเลนั้นๆไม่เช่นนั้นการลงทุนของคุณจะล้มเหลว แล้วก็ที่อเมริกาเขาจะเป็นเช่าอพาร์ตเมนต์เนาะเขาบอกวิธีเช่าอพาร์ตเมนต์แบบเศรษฐีคือต้องมีนายหน้าแล้วก็เจรจาค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็มีเรื่องของการอ่านโฆษณาอ่านประกาศอะไรพวกนี้นะซึ่งมันก็แบบมาพอมาเปิดอ่านดูหมอโอก็ขำอยู่เนาะเพราะว่าเขาจะบอกเราไม่หมดเช่นคำว่าที่โฆษณาบอกเป็นธรรมชาติสวยงามก็อาจจะมันอาจจะหมายถึงว่าไม่น่าอยู่อาศัยแล้วก็เสื่อมโทรมก็ได้ส่วนคำว่าตกแต่งใหม่เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเจ้าของสถานที่อาจจะเพิ่งเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องน้ำนะคะซึ่งแบบก็เป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าวิธีการหาซื้อบ้านก็คืออย่าคิดค่าใช้จ่ายมากไปกว่ามูลค่าของมันจงเชื่อข้อมูลของผู้ประเมินสินทรัพย์แล้วก็เวลาขายบ้านก็ต้องมีค่านายหน้าด้วยนะคะวิธีหาทำเลทองของสำนักงานก็ต้อง มีเรื่องทำเลนะแล้วก็การตัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เลือกทำเลที่ไม่ดีเป็นวิธีทำลายธุรกิจได้เร็วที่สุดนะ นายหน้าเนี่ยนะค่าธรรมเนียมที่คุณต้องจ่ายเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะวิธีจ้างนายหน้าก็ต้อง เขาจะบอกเลยว่า ผมไม่เคยเซ็นสัญญาลงนามในเรื่องใดๆโดยไม่ได้ปรึกษาทนายก่อนและผมก็อ่านสัญญาอย่างละเอียดเสมอ ค่ะแล้วก็การขอสินเชื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะคะผู้ให้ยืมสามารถสร้างรายได้มากที่สุดจากคนโง่สินเชื่อคือสินค้าตัวหนึ่งเช่นเดียวกันกับรถหรือบ้านที่คุณซื้อมาพร้อมกับสินเชื่อดังนั้นคุณควรศึกษามันให้เข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อจงต่อรองให้มากๆและอย่าลังเลที่จะเดินหนีไปหากข้อเสนอนั้นไม่เหมาะกับคุณเลยคุณต้องไม่ยอมรับข้อเสนอแรกที่ได้รับมาเป็นอันขาดคุณต้องต่อรองขอเงื่อนไขที่ดีกว่าเสมอ คุณจะต่อรองหรือจะยอมถูกเขาโกงซึ่งซึ่งหน้าก็สุดแล้วแต่คุณนะคะ สินเชื่อออกแบบมาเพื่อจะให้เจรจาต่อรองอยู่แล้วและการที่คุณไม่เจรจาต่อรองก็มีค่าเท่ากับคุณกำลังเผาเงินตัวเองทิ้ง หากคุณกำลังจะซื้อบ้านจำนองบ้านขยับขยายที่อยู่คำแนะนำจากผมคือ 1 ขอคำแนะนำทางบัญชีก็เช่นพวกทนายแล้วก็ นายหน้าสินเชื่อ ค่ะ 2 รู้ประวัติการจ่ายภาษีแล้วก็มองเห็นภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็ 3 มองหาค่าใช้จ่ายแอบแฝงว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่สามารถทำประกันภัยอาคารได้ค่าน้ำค่าขยะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือไม่แล้วก็ลองพยายามคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะทำให้คุณต้องติดอยู่ในภาวะการเงินที่อันตรายนะคะหากคุณเป็นผู้ค้ำประกันคุณก็ต้อง คุณต้องจ่ายเงินค้ำประกันด้วยแล้วก็ต้องเลือกนายหน้าสินเชื่อ เลือกนายหน้าเพื่อกู้สินเชื่อ แล้วก็วิธีเลือกอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การวางเงินดาวน์คือทุกอย่างเขาจะมีกลยุทธ์หมดเลยนะคะไอ้ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยมันคือต้นทุนทางการเงินนะคะ คุณต้องอ่านเอกสารให้ละเอียดจงมองหาอัตราดอกเบี้ยต่ำๆแต่ก็จงจำไว้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดมักจะทำให้คุณจ่ายมากที่สุดไปด้วย หากคุณต้องการจำนองสินทรัพย์ คุณควรต้องซ่อมแซมครั้งใหญ่ พ่อผมเคยพูดว่าทรัพย์สินทุกอย่างควรขายในสภาพใหม่เอี่ยม การตกแต่งมันยากกว่าการสร้างใหม่ตั้งแต่ต้น คุณต้องใส่ใจในรายละเอียด อย่างที่ผมใส่ใจ ไม่ว่างานที่คุณกำลังทำจะเป็นงานใหญ่หรือเล็ก ค่ะ วิธีรับมือกับผู้รับเหมานะคะ หากจะทำงานกับผู้รับเหมาคุณต้องมีประสบการณ์มากกว่าพวกเขา โปรดจงจำไว้เสมอว่าผู้รับเหมาพยายามจะเอาเปรียบคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอรายชื่อลูกค้าที่เขาทำงานให้ปีที่แล้วสัก10ราย อย่าขอเพียง2รายชื่อ แต่ว่าให้ขอ10นะคะ คุณต้องเข้มงวดกับผู้รับเหมา เพราะหากคุณไม่เข้มงวดเขาก็จะคิดว่าคุณอ่อนแอและหาทางเอาเปรียบ คุณต้องบอกพวกเขาให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุยให้ชัดเจนเรื่องเวลาและความยืดหยุ่นในการตั้งงบประมาณของคุณ อาคารที่ก่อสร้างอย่างดีจะยิ่งมีค่ามากขึ้นเมื่อกาลเวลาผ่านไป คุณจะได้ดีพอๆกับสภาพแวดล้อมของคุณ แล้วก็เรื่องเงินทองนะคะ สร้างความโชคดีให้ตัวเองได้เสมอ แล้วก็การเป็นนักลงทุนที่ดีนะคะ ความฉลาดทางการเงินเป็นเรื่องไม่ตายตัว คุณพัฒนามันได้ทุกวัน ผมทำงานหนักเพื่อต้องการความแน่ใจว่าทั้งหมดนี้ยังคงเป็นทรัพย์สินของผมไม่ใช่หนี้ ไม่ว่าผมจะอ่านหรือดูอะไร ผมจะเรียนรู้ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องจำเป็นที่จะเปิดใจรับรู้สิ่งต่างๆ และตื่นตัวอยู่เสมอ การไม่รับรู้กระแสข่าวอาจทำให้คุณสูญเสียความน่าเชื่อถือตลอดจนบัญชีธนาคารของคุณดูไม่สวยงาม ความเป็นอัจฉริยะคือความสามารถที่นำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาจัดการในรูปแบบใหม่ค่ะ หากคุณยังเป็นนักเรียนจงตั้งใจเรียนให้ดี การศึกษาคือเครื่องมือสร้างเงิน มันเป็นงานที่หนักเอาการและใช้เวลาฝึกฝนหลายปี จึงจะวิเคราะห์ข้อมูลได้เก่งแบบมืออาชีพ ด้วยวิธีที่ดีที่สุดของนักลงทุนนะ หาที่ปรึกษาทางการเงินที่ไว้ใจได้ แล้วก็หากคุณเป็นคนหัวดื้อและไม่อยากจ้างใครให้มาดูแลเงินทอง คุณก็ทำเองได้แต่จงลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดด้วยการไม่ลงทุนในเรื่องยากๆ ตัดสินใจเลือกการลงทุนให้หลากหลาย ค่ะ สิ่งที่แย่คือการยอมอยู่เฉยๆและปล่อยให้เงินของคุณนอนนิ่งอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ มันเป็นการสูญเสียโอกาสสร้างผลตอบแทนทางการเงิน เพราะเงินของคุณควรทำงานให้คุณอยู่ตลอดเวลา คุณควรคิดว่าเงินก็เหมือนกับพนักงาน และคุณไม่ควรปล่อยให้พนักงานของคุณนั่งเฉยๆ วิธีเลือกซื้อหุ้นและพันธบัตร นักลงทุนทั่วไปมักจะตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบ ค่ะเขาฝาก 3 ข้อคือให้หมั่นทำการบ้านก่อนลงทุน 2 จ้างที่ปรึกษาและหมั่นศึกษาสิ่งที่คุณกำลังลงทุน 3 ซื้อเฉพาะหุ้นของบริษัทที่คุณเข้าใจว่าธุรกิจนั้นทำอะไรจำไว้ว่าตลาดหุ้นจะได้เปรียบคุณอยู่แล้ว มีกฎง่ายๆว่าหากอะไรดูดีเกินกว่าความจริงแสดงว่ามันไม่ใช่ของจริง กฎนี้น่าจะช่วยให้คุณตัดโอกาสจอมปลอมออกไปได้มากโขค่ะ คุณจะต้องแน่ใจว่าคุณทำการบ้านมาอย่างดี และหากคุณไตร่ตรองอย่างรอบคอบและตัดสินใจอย่างระมัดระวังแล้ว คุณย่อมไม่ถูกใครโกงง่ายๆ การที่คุณไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นการลงทุนที่ดี จงอย่าไว้ใจใครที่ต้องการเงินของคุณไปลงทุนในธุรกิจใหม่ คำว่าการลงทุนใหม่ๆมันฟังดูคล้ายการให้คนยืมเงินโดยที่เราจะไม่มีวันได้คืน ความประหยัดเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับความสิ้นเปลือง ผมไม่เคยชอบความสิ้นเปลืองเลย ไม่ว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองเวลา ความพยายามหรือเงิน ผมยังไม่ชอบจ่ายอะไรเกินราคา ผมเปรียบเทียบราคาอยู่เสมอไม่ว่าจะซื้อรถยนต์สักคันหรือยาสีฟันสักหลอด ผมมักจะพยายามอ่านทวนใบเสร็จ เพื่อดูว่าผมไม่ได้จ่ายเกินราคาที่ควรจ่าย ผมเกลียดการซื้อราคาปลีก ค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยคุณประหยัดได้คือหลีกเลี่ยงใช้ของแบบแบรนด์เนมหากไม่จำเป็น ผมจะซื้อของแบรนด์เนมก็ต่อเมื่อมันเกี่ยวเนื่องกับคุณภาพของสินค้าเช่นอุปกรณ์กอล์ฟ เครื่องประดับและเสื้อผ้า เหล่านี้ต่างเป็นสินค้าที่แบรนด์ชี้วัดคุณภาพได้ แต่แอสไพรินก็คือแอสไพริน แชมพูก็คือแชมพู คำนวณดูว่าราคา 10 เซนต์ที่คุณประหยัดได้จะมีค่าแค่ไหนเมื่อคูณด้วยแสนหรือล้าน แล้วคุณจะเห็นภาพอย่างชัดเจนขึ้น เมื่อพูดถึงการลงทุนทุกอย่างจบลงที่คำถามเดียวคือคุณยอมสูญเงินได้แค่ไหน นั่นคือความเสี่ยงที่คุณควรจะรับได้ รายงานสรุปทางการเงิน หากผมไม่ตรวจข้อมูลเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ภาวะทางการเงินของผมจะมีปัญหา จงตรวจดูตัวเองเสมอๆ จงตรวจดูตัวเลขเองเสมอๆ เพราะหากเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นมาคุณนั่นแหละจะเป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่พร้อมกับสมุดเช็คในมือ ต้องถามหาใบแจ้งหนี้อยู่เสมอ และอย่ายอมรับข้อเสนอแรกของผู้รับเหมาเป็นอันขาด คุณต้องต่อรองและต่อรองหรือไม่ก็ถอยออกไป เงินก็ไม่ต่างจากอย่างอื่นที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลและวางแผนเพื่อให้งอกเงย จงอย่าละเลยมันเป็นอันขาด งบประมาณ 20% ของคุณจะเป็นงานที่ให้ผลตอบแทนถึง 80% คุณควรใส่ใจ จงใช้เวลาและแรงงาน และความพยายามของคุณไปกับงาน 20% นั้นอยู่เสมอ เพราะมันจะตอบแทนเป็น 4 เท่าของสิ่งที่คุณลงทุนไป อันนี้เจ๋งสุดเลยนะคะ หากคุณมีความคิดดีๆและรู้ว่าต้องพยายามมากสักแค่ไหนก็จงพยายามทำต่อไป อย่ามัวแต่อยู่เฉย ผู้ที่เริ่มต้นก่อนมักถึงเส้นชัยได้ก่อนเสมอ เวลามีค่ามากกว่าเงินเสียอีก เพราะหากคุณเงินหมด คุณก็หาใหม่ได้ แต่ถ้าคุณหมดเวลาจะทำอะไร คุณก็เริ่มต้นใหม่ไม่ได้อีกเลยนะคะ การมีหนี้ท่วมตัวเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด อย่าเพิ่งบ่น ถ้าจะต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เพราะมันจะมีผลดีต่อคุณในระยะยาว ไม่เพียงเฉพาะในด้านการเงิน แต่มีผลดีต่อภาพลักษณ์ของคุณด้วย คุณจะเรียนจบด้วยการศึกษาที่สูงที่สุด พร้อมทั้งประสบการณ์ในการทำงานติดตัว ถ้าคุณไม่ได้ทำงานแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณไม่อาจให้มันหยุดทำงานได้เลย คือเงินของคุณ อันที่จริงคนที่เกษียณแล้วแต่ยังทำงานหนักก็เพื่อรับประกันว่าเขาจะไม่มีหนี้สินและมีความมั่นคงทางการเงินจนกว่าชีวิตจะหาไม่ คุณกำลังทำธุรกิจอยู่ทุกเมื่อ อยู่แล้ว 24 ชั่วโมง ต่อวันคือหน้าร้านของตัวเอง คุณเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ตัวเอง เป็นยี่ห้อของตนเอง ดังนั้นจงอย่าทำธุรกิจ ชีวิตของคุณต้องเสียหายด้วยการตัดสินใจแย่ๆในชีวิต จงอย่าถามหาคำตอบที่คุณควรจะเป็นผู้ตอบจากใครๆ ชีวิตของเราช่างแสนสั้นและสำคัญเกินกว่าจะยอมทนอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่เหมาะกับตัวเรา การทำงานหนักและขยันหมั่นเพียรจะทำให้ อะไรง่ายขึ้น หากคุณเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งไม่สำคัญว่าจะเป็นเรื่องอะไร ผู้คนจะจำคุณได้ เพราะความสามารถของคุณ จากนั้นเขาก็จะเข้ามาหาคุณเพื่อประชาสัมพันธ์คุณ จงแต่งกายให้ดูดีเพื่องานที่คุณต้องการ ไม่ใช่เพื่องานที่คุณทำอยู่ ค่ะ หากคุณมีรายได้ดี คุณก็ต้องลงทุน เสื้อผ้าถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่ดีและเหมาะสม วิธีสร้างความประทับใจแก่คนนะคะ 1 ตรงต่อเวลา 2 หมั่นทำการบ้าน 3 เขียนสิ่งที่คิดลงบนกระดาษ 4 จดจำชื่อคนและรายละเอียดเกี่ยวกับคู่สนทนาให้แม่น คนเรามักอยากได้ยินคนอื่นเอ่ยถึงชื่อและเรื่องราวดีๆของตน 5 เป็นคนตรงไปตรงมา 6 รับฟังอีกฝ่าย 7 ถ่อมตัว มารยาทเปรียบได้กับเงินทองของคุณ คุณต้องรักษามันไว้ตลอดเวลา แล้วก็การเดินทางเปิดหูเปิดตาเนี่ยอย่าลืมพกคำว่ามีระดับไปด้วยเสมอ ค่ะด้านหลังก็ยังเป็นบันทึกของทรัมป์แล้วก็ ในหนังสือคือจะมีข้อมูลแบบบางอย่างก็สุดโต่งมากเลย เช่นว่าหนังสือที่ดีที่สุดก็จะเป็นหนังสือของเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งหมอโอก็นะไม่ได้สรุปมานะก็เขาก็ชอบโฆษณาตัวเองนะ แล้วก็ แต่ก็อ่านสนุกดีแล้วก็ได้เกร็ดความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฟังไว้ก็ดีนะ ค่ะ โอเค หนังสือหนามากค่ะ ก็จบเท่านี้กันละกันนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ